สวัสดีค่ะ มาพบกับคุณครูแป้งนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องการแยกสารเนื้อผสมค่ะ
ในเรื่องนี้นะคะ นักเรียนจะต้องสามารถอธิบายและเปรียบเทียบการแยกสารด้วยวิธีการต่างๆ ซึ่งมีด้วยกันหลากหลายวิธีเลยนะคะ แต่ละวิธีก็จะใช้กับสารคนละแบบคนละประเภทนะคะ สามารถอธิบายได้ว่าในแต่ละวันเนี่ยเราเจอการแยกสารแบบไหนบ้างนะคะ สารผสม สารผสมคืออะไรนะคะ คือสารที่ประกอบไปด้วยสารตั้งแต่สองชนิดขึ้นไปมาผสมรวมอยู่ด้วยกันนะคะ อาจจะมีลักษณะผสมกลมกลืนเป็นเนื้อเดียวกัน เราจะเรียกว่าสารเนื้อเดียว คือมองเห็นเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ ไม่สามารถแยกได้ว่ามีสารอะไรอยู่ด้วยกันบ้าง ยกตัวอย่างเช่น น้ำเชื่อม น้ำเกลือ หรือทองเหลือง หรืออาจจะมีลักษณะไม่ผสมกลมกลืนเป็นเนื้อเดียวกัน เรียกว่าสารเนื้อผสม คือสามารถมองเห็นได้ว่ามีสารอะไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่น ข้าวสารปนกรวด น้ำจิ้มไก่ น้ำโคลน แล้วเราจะมีวิธีการแยกสารผสมได้อย่างไร สารที่เราพบเห็นในชีวิตประจำวันนะคะ ส่วนใหญ่ก็เกิดจากการผสมของสารสองชนิด นั่นก็แบ่งออกเป็นสารเนื้อเดียว และสารเนื้อผสม ถูกต้องไหมคะ แล้วถ้านักเรียนจะต้องการแยกสารล่ะ นักเรียนจะต้องใช้วิธีไหนในการแยก ซึ่งสารแต่ละประเภทก็มีวิธีการที่แตกต่างกัน ซึ่งวิธีการที่แตกต่างกัน ก็ให้ประสิทธิภาพในการแยกสารที่ต่างกัน ขึ้นอยู่ว่านักเรียนจะนำมาใช้ทำอะไรนะคะ เราจะได้มาศึกษากันว่าวิธีการไหนเหมาะกับการแยกสารประเภทไหน และได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นอย่างไรนั่นเองค่ะ
นักเรียนสามารถแยกสารผสมในชีวิตประจำวันได้ไหมคะ เราแยกได้อย่างไร นักเรียนลองคิดดูซิจากภาพที่เราเห็นนะคะ ถ้าเราสังเกตดีๆ นี่คืออะไรนะคะ นั่นก็คือมะพร้าวถูกต้องไหมคะ ถ้าเราลองคิดดีๆ เราแยกน้ำกะทิออกมาจากมะพร้าวได้อย่างไร แล้วแยกของที่ปนกันอย่างนี้ได้ยังไง แล้วแยกเมล็ดถั่วต่างชนิดออกจากกันได้อย่างไร นั่นแหละค่ะ เขาเรียกว่าการแยกสารผสม
การแยกสารผสมเนี่ยนะคะ มีด้วยกันหลากหลายวิธีเลยค่ะ เรามาดูไปทีละวิธีนะคะ ว่าแต่ละวิธีแตกต่างกันอย่างไร วิธีที่หนึ่งนั่นก็คือการหยิบออกค่ะ วิธีนี้เป็นวิธีที่ง่ายที่สุด และเรานะคะก็จะพบเจอบ่อยที่สุดในชีวิตประจำวัน การหยิบออกก็คือการแยกสารผสมที่เป็นของแข็งผสมอยู่กับของแข็ง โดยที่จะต้องมีขนาดและลักษณะที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนนะคะ แล้ววิธีการทำอย่างไร วิธีการก็ง่ายๆเลยค่ะ นักเรียนสามารถใช้มือหยิบออกมาได้เลยนะคะ หรืออาจจะใช้ช้อนตักออกมา ใช้ตะเกียบคีบ ใช้อุปกรณ์ต่างๆ อะไรก็ได้ช่วยหยิบสารออกจากกันนะคะ ยกตัวอย่างนะคะในภาพจะเป็นการแยกเมล็ดถั่วแต่ละสีออกจากกันนะคะ เราไปดูว่าเขามีวิธีการอย่างไรค่ะ วิธีการก็คือใช้มือนั่นแหละค่ะ หยิบเมล็ดถั่วออกมาเลยค่ะ เมื่อเราแยกได้แล้วนะคะ เราก็จะสามารถได้เมล็ดถั่วตรงตามความต้องการของเราค่ะ วิธีนี้เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดนะคะ แต่เหมาะกับเป็นวิธีที่เป็นของแข็งกับของแข็งรวมอยู่ด้วยกันนะคะ
เรามาดูตัวอย่างการแยกสารด้วยการหยิบออกนะคะ ยกตัวอย่างเช่นการแยกกรวดออกจากเมล็ดข้าวสาร นักเรียนเคยสังเกตไหมเวลาที่เราจะหุงข้าวเนี่ย เมื่อเราตักข้าวสารขึ้นมาแล้วเนี่ย เราจะต้องดูก่อนว่ามีอะไรปนเปื้อนไหม ถ้ามันเป็นของชิ้นใหญ่ที่เราสามารถหยิบออกได้ เราก็จะหยิบออกก่อนถูกต้องไหมคะ ก่อนที่จะนำข้าวเนี่ยไปล้างด้วยน้ำเปล่า หรือการแยกเปลือกเมล็ดกาแฟออกจากเมล็ดกาแฟนั่นเองค่ะ วิธีการที่สองนะคะสำหรับการแยกสารผสมนั่นก็คือการร่อนค่ะ การร่อนก็จะเป็นวิธีการที่แยกสารผสมที่เป็นของแข็งออกจากสารผสมที่เป็นของแข็งแต่ เป็นของแข็งที่มีขนาดเล็กที่เราไม่สามารถหยิบออกได้นะคะ วิธีการก็คือนักเรียนนะคะจะต้องมีอุปกรณ์ ไม่ว่าจะเป็นตะแกรงกระชอน หรือภาชนะอะไรก็ได้นะคะที่มีรูซึ่งอาจจะมีขนาดที่แตกต่างกันก็ได้ หลังจากนั้นนักเรียนก็จะนำสารนะคะที่ต้องการจะแยกใส่ลงไปบนภาชนะนั้นนะคะ แล้วก็เขย่าไปเขย่ามานะคะ สารที่มีขนาดเล็กจะตกผ่านรูตะแกรงลงมาด้านล่าง สารที่มีอนุภาคขนาดใหญ่ก็จะค้างอยู่ข้างบนตะแกรงนะคะ จะทำให้นักเรียนเนี่ยสามารถแยกสารที่มีขนาดเล็กกับสารที่มีขนาดใหญ่ออกจากกันได้นั่นเองค่ะ นักเรียนนำสารที่ต้องการจะแยกใส่ภาชนะนะคะ หลังจากนั้นเขย่าไปเขย่ามาค่ะ เรามาดูตัวอย่างการแยกสารด้วยการร่อนกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่น การร่อนเมล็ดข้าวเปลือก การร่อนแป้งสำหรับการทำขนม ถ้านักเรียนสังเกตดีๆเนี่ย ภาชนะสำหรับร่อนสองประเภทนี้จะแตกต่างกันถูกต้องไหมคะ ขนาดรูตะแกรงมีผลต่อ การแยกสาร ถ้านักเรียนเอารูตะแกรงที่ร่อนข้าวเปลือกไปร่อนแป้งทำขนม มันก็ร่อนไม่ได้ถูกต้องไหมคะ ถ้านักเรียนเอาตะแกรงร่อนแป้งทำขนมมาร่อนข้าวเปลือกมันก็แยกไม่ได้ เพราะฉะนั้นการที่เราจะได้ใช้ตะแกรงก็ต้องอยู่ในความเหมาะสมของสารที่เราจะแยกด้วยนะคะ การแยกสารผสมวิธีที่สามนะคะ นั่นก็คือการระเหิดค่ะ นักเรียนคงคุ้นชินกับคำนี้มาบ้างแล้วนะคะ การระเหิดก็เป็นวิธีการแยกสารผสมที่เป็นของแข็งที่ระเหิดได้กับของแข็งที่ระเหิดไม่ได้ ถ้านักเรียนสังเกตจากภาพดีๆนะคะ นักเรียนจะเห็นบริเวณนี้ นั่นก็คือเป็นบริเวณที่ให้ความร้อนนะคะ ซึ่งหมายความว่าการระเหิดเนี่ยจะต้องมีความร้อนเข้ามาร่วมด้วย วิธีการทำยังไง นักเรียนให้ความร้อนกับสารสองชนิดที่ปนกันอยู่นะคะ จากนั้นเนี่ยความร้อนจะทำให้สารที่ระเหิดได้เนี่ยกลายเป็นไอ เปลี่ยนสถานะจากของแข็งเนี่ยกลายไปเป็นไอและเหิดขึ้นไป แล้วภายในภาชนะเนี่ยก็จะเหลือเฉพาะสารที่เป็นของแข็งที่ระเหิดไม่ได้นั่นเองค่ะ ถ้านักเรียนสังเกตดีๆนักเรียนจะเห็นใช่ไหมคะ เมื่อเราให้ความร้อนไปพักนึงเนี่ย ของแข็งที่ระเหิดได้หรือกลายเป็นไอก็จะกลายเป็นไอลอยขึ้นไปด้านบนนะคะ ภายในบีเกอร์หรือภาชนะเนี่ยก็จะเหลือสารที่เป็นของแข็งที่ระเหิดไม่ได้อยู่นั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างการแยกสารผสมด้วยการระเหิดกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่น การแยกเกล็ดไอโอดีนออกจากทรายโดยการให้ความร้อนกับสารผสม ซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าทรายเนี่ย มันโดนความร้อนมันก็ไม่ระเหิดถูกต้องไหมคะ มันเป็นของแข็งที่ระเหิดไม่ได้ แต่เกล็ดไอโอดีนเนี่ยเมื่อมันได้ความร้อนเนี่ยมันก็จะระเหิดออกไปกลายเป็นไอ ภายในบีเกอร์ของเราก็จะเหลือเพียงแต่ทรายเท่านั้นค่ะ วิธีการแยกสารผสมวิธีที่สี่นะคะ ก็คือการใช้แม่เหล็กดึงดูดนะคะ เราคงพอคุ้นชินกับแม่เหล็กกันมาบ้างแล้วเนาะ เป็นวิธีการที่ใช้แยกสารผสมที่ในส่วนประกอบหนึ่งของสารเนี่ยมีคุณสมบัติในการที่ถูกแม่เหล็กดึงดูดได้หรือเรียกว่าสารแม่เหล็กนั่นเอง แล้วเราจะทำยังไงล่ะคะคุณครู เรานะคะจะต้องมีแม่เหล็กตัวหนึ่งนะคะ ใช้เราก็เอาแม่เหล็กตัวนี้เข้าไปไว้ใกล้ๆกับสารที่เราต้องการจะแยกนะคะ เมื่อสารที่มันมีคุณสมบัติเป็นสารแม่เหล็กเนี่ยมันก็จะถูกดูดติดกับตัวแม่เหล็กของเรา ทำให้เราเนี่ยสามารถแยกสารที่มีคุณสมบัติเป็นสารแม่เหล็กกับสารธรรมดาที่เป็นของแข็งออกจากกันได้นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะ เขานะคะนำตัวแม่เหล็กนะไปไว้ใกล้ๆสารที่ต้องการจะแยกนะคะ และเดี๋ยวดูนะว่าจะเกิดอะไรขึ้น ตัวที่เป็นสารที่เป็นแม่เหล็กเนี่ยนะคะ ก็จะดูดดูดติดมากับตัวแม่เหล็กนั่นเองจ้า เรามาดูตัวอย่างกันบ้างนะคะว่าแล้วเราใช้ไอ้แม่เหล็กเนี่ยดึงดูดอะไรได้บ้างล่ะ หลักๆเนี่ยนะคะเขาใช้ในการแยกโลหะออกจากขยะเนาะ เพราะเราจะมานั่งแยกทีละชิ้นเนี่ยมันไม่ได้เนาะ ขยะเรามันเยอะ เราก็ใช้วิธีการที่เอาแม่เหล็กเนี่ยลงไปดูด ถ้าสิ่งไหนที่มันมีสารแม่เหล็กอยู่ในตัวเนี่ย มันก็จะถูกดูดติดขึ้นมากับแม่เหล็กนั่นเองจ้ะ หรือการแยกผงตะไบเหล็กออกจากทรายหรือออกจากดินนะคะ ดินเนี่ยหรือทรายเนี่ยมันก็คือละเอียดมากอยู่แล้ว ผงตะไบเหล็กเนี่ยมันก็ละเอียด เราใช้วิธีการอื่นได้ไหม บางคนอาจจะบอกว่าใช้วิธีการร่อนไงคุณครู ร่อนไม่ได้เพราะว่ามันเป็นของที่ทำไมมีขนาดเล็กมากๆเหมือนกัน แล้วมันก็อาจจะทะลุตะแกรงรูร่อนออกมาได้ ซึ่งไอ้ผงตะไบเหล็กเนี่ยมันมีคุณสมบัติเป็นสารแม่เหล็ก เขาก็เลยการใช้แม่เหล็กเนี่ยมาดูดผงตะไบเหล็กออก ซึ่งก็จะทำให้การแยกเนี่ยมีประสิทธิภาพดีมากกว่าการ ร่อนนั่นเอง มาถึงวิธีที่ห้าแล้วนะคะ วิธีที่ห้าก็คือวิธีการรินออกค่ะ เป็นการแยกสารผสมที่มีของแข็งซึ่งผสมปนอยู่กับของเหลว โดยที่ของแข็งนั้นนะคะ จะต้องไม่ละลายในของเหลวค่ะ แล้วเราจะทำยังไง เราก็ค่อยๆรินน้ำนะคะ ที่เป็นส่วนของของเหลวออกจากส่วนที่เป็นของแข็ง เหมือนการที่เราซาวข้าวนั่นแหละค่ะ ถ้าเราสังเกตดีๆนะคะ ในภาชนะนะคะ จะมีของแข็งอยู่ผสมปนอยู่กับของเหลวนะคะ เราต้องการจะรินของของเหลวออกจากของแข็งต้องการแยกกันนะคะ เราก็ค่อยๆเทน้ำออกไปค่ะ ใจเย็นๆนะคะ ค่อยๆเท หลังจากนั้นเราก็จะสามารถแยกของแข็งกับของเหลวออกจากกันได้ค่ะ แต่อย่าลืมนะคะ ของแข็งนั้นจะต้องไม่ละลายในของเหลวค่ะ เรามาดูตัวอย่างการแยกสารด้วยการรินออกกันบ้างนะคะ ก็คือการรินน้ำซาวข้าวเพื่อแยกน้ำออกจากเมล็ดข้าวค่ะ การล้างผักผลไม้ต่างๆนะคะ แล้วก็ใช้วิธีการรินน้ำออกเพื่อแยกน้ำกับผักผลไม้ออกจากกันนั่นเองค่ะ มาถึงวิธีการที่หกแล้วนะคะ นั่นก็คือการตกตะกอนนักเรียนเคยพอได้ยินคุ้นชินกับคำนี้กันบ้างไหมอ่ะการตกตะกอนเนี่ยก็จะเป็นการแยกสารผสมที่เป็นของแข็งแขวนลอยอยู่ในของเหลว ก็คือไม่ผสมเป็นเนื้อเดียวกันหรอก นะคะ จะมีลักษณะเป็นสีขุ่นๆนะคะ แล้วเราจะตกตะกอนยังไง วิธีการที่หนึ่งก็คือเราเนี่ยตั้งทิ้งไว้ ส่วนที่เป็นของแข็งเนี่ยจะตกลงสู่ก้นภาชนะ เหลือไว้เพียงแต่ของเหลวนะคะ ด้านบนใสๆด้านบน หรืออาจจะใช้ตัวช่วยนั่นก็คือสารส้มเข้ามาเป็นตัวกลางเพื่อช่วยให้การตกตะกอนเนี่ยมันเร็วมากขึ้น วิธีการก็คือเราจะนำสารส้มนะคะ ไปแกว่งนะคะ ในน้ำที่เป็นแขวนลอยของเรา แล้วตั้งทิ้งไว้สักพักหนึ่ง เอ่อ ของแข็งเนี่ยก็จะตกตะกอนลงสู่ก้นภาชนะ แล้วก็จะเหลือของเหลวไว้ด้านบนนะคะ นะเราก็นำสารส้มนะมาแกว่ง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 ไว้ในแก้วของเรานั่นเอง พอเราตั้งทิ้งไว้สักพักหนึ่งเห็นไหมคะ ของที่เป็นของแข็งเนี่ยก็จะตกลงสู่ก้นภาชนะ แล้วก็เหลือทิ้งไว้แต่ ของเหลวที่เป็นใสๆอยู่ด้านบนนะคะ เออสมัยก่อนเนี่ยเขาจะใช้วิธีเนี้ยในการ เอ่อตกตะกอนน้ำฝน คือฝนที่มันตกลงมาจากฟ้าเนี่ย มันจะมาปนกับมาพวกกับ ฝุ่นละอองต่างๆนะคะ เขาจะต้องมาตั้งทิ้งไว้ก่อน เพื่อให้ฝุ่นละอองเหล่านั้นเนี่ยมันตกตะกอนลงไปในด้านล่างก้นภาชนะหรือโอ่งนั่นแหละ แล้วก็เหลือแต่น้ำฝนใสๆนะคะ นำไปใช้อุปโภคบริโภคนั่นเอง ยกตัวอย่างนะคะ การแยกสารด้วยการตกตะกอน อย่างเช่น การบำบัดน้ำเสียนะคะ เขาก็จะน้ำเสียเนาะ มันก็จะมีของของเหลวของแข็งนะคะ ปะปนกันอยู่ ก็ใช้วิธีการนะคะ ตั้งไว้ให้มันตกตะกอน หรือเมื่อก่อนนะคะ เวลาที่ฝนมันตก แล้วเราเอาน้ำฝนไปใช้นะคะ เราก็จะต้องตั้งน้ำฝนเนี่ยนะคะ ทิ้งไว้ เพราะว่าในอากาศเนี่ยมันมีพวกฝุ่นละอองเล็กๆที่เรามองไม่เห็นนะคะ ถ้าเกิดเราตั้งทิ้งไว้นานๆเนี่ย ฝุ่นเหล่านั้นนะคะ ละอองเหล่านั้นนะคะ ก็จะตกลงสู่ก้นโอ่งเนาะ แล้วก็จะเหลือแต่น้ำใสๆนะคะ อยู่ในโอ่ง หรือแม้กระทั่งน้ำประปาของเราเองนี่แหละ บางทีนะคะ ก็มีสารที่เป็นอนุภาคเล็กๆ ถ้าเราตั้งทิ้งไว้นะคะ แล้วเราสังเกตเราก็จะเห็นว่าภายในก้นแก้วเนี่ยก็จะมี เอ่อ ของแข็งที่เป็นชิ้นเล็กที่ตกตะกอนอยู่นั่นเองค่ะ มาถึงวิธีการที่เจ็ดนะคะ นั่นก็คือการกรองค่ะ ถ้าเราสังเกตเนี่ย เราจะเห็นได้เลยใช่ไหมคะว่านี่ก็คือการที่เราแยกน้ำกะทิออกมาจากเนื้อมะพร้าว เป็นการแยกสารผสมที่เป็นของแข็งผสมกับของเหลว หรืออาจจะใช้แยกสารแขวนลอยออกจากในน้ำก็ได้ค่ะ วิธีการทำยังไง นักเรียนจะต้องมีอุปกรณ์นะคะ นั่นก็คือผ้าขาวบาง กระดาษกรอง หรือว่าสำลีนะคะ ที่ช่วยดูดซับสารขนาดเล็กเอาไว้ได้ อ่ะ นักเรียนก็จะต้องเอาของแข็งนะคะ ที่มีขนาดใหญ่นะคะ ใส่ไว้ด้านบน จากนั้น เอ่อ น้ำหรือของเหลวนะคะ ก็จะลอดผ่านรูผ้าขาวบาง กระดาษกรองตกลงไปด้านล่างนั่นเองค่ะ ในตัวอย่างนะคะ พอเขาเทมะพร้าวน้ำมะพร้าวลงไปเนาะ แล้วก็บีบเห็นไหมคะ ต้องบีบน้ำนะคะ ก็จะไหลออกผ่านรูผ้าขาวบางมา แต่เศษมะพร้าวไม่สามารถผ่านออกมาได้ เราก็จะสามารถแยกมะพร้าว เอ่อ น้ำกะทิออกมาจากเนื้อมะพร้าวได้นั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างการแยกสารด้วยการกรองกันบ้างนะคะ นั่นก็คือการกรองกาแฟจากน้ำเนาะ เอ่อ ถ้าเราเห็นเนี่ย เหมือนเวลาที่เราไปซื้อกาแฟเนี่ย เขาก็จะมี เอ่อ เอาเมล็ดกาแฟใส่ไปในน้ำร้อน แล้วน้ำก็จะไหลผ่านออกมานะคะ หรือการที่เราชงชา อ่า ในถุงชาเนี่ย เขาก็จะมีใบชาอยู่นะคะ แล้วก็มีถุงหุ้ม นั่นแหละค่ะ ก็เป็นการกรองเหมือนกัน หรือจะเป็นการกรองกากมะพร้าวออกจากน้ำกะทินั่นเองค่ะ คุณครูก็มีคลิปดีๆมาให้นักเรียนดูอีกแล้วนะคะอ่า เขาจะแยกน้ำใบเตยออกมานะคะ เราต้องใช้อุปกรณ์อะไรดี กรองใช้อุปกรณ์อะไรดีคะ ถ้าเป็นเราเราจะเลือกใช้อันไหน ถูก ต้องค่ะ ผ้าขาวบางนั่นเอง ลักษณะก็จะคล้ายๆกับการแยกน้ำกะทิออกมานะคะ เราก็จะสามารถแยกกากใบเตยออกมาจากน้ำใบเตยได้ค่ะ ว้าว เป็นยังไงบ้างคะ นักเรียนพอเข้าใจกันมากขึ้นแล้วใช่ไหมคะ มาถึงวิธีการสุดท้ายแล้วนะคะ นั่นก็คือการระเหยแห้งค่ะ ถ้าสังเกตดีๆเห็นไหมคะ เรามีอะไรเข้ามาร่วมด้วยอีกแล้ว ถูกต้องค่ะ วิธีการนี้ก็ต้องใช้ความร้อนเข้ามาร่วมด้วยเหมือนกันนะคะ การระเหยแห้งเป็นการแยกสารผสมที่เป็นของแข็งละลายอยู่ในของเหลว อย่างผสมกลมกลืนกันหรือเป็นเนื้อเดียวกัน ที่เราเรียกกันว่าสารละลายนั่นเองค่ะ ลองคิดซิว่าอะไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่น น้ำเชื่อมหรือน้ำเกลือนั่นเองค่ะ แล้วเราจะมีวิธีการแยกยังไง นั่นก็คือการให้ความร้อนแก่สารผสมนั้นค่ะ สารผสมเนี้ยอยู่ในสถานะที่เป็นของเหลวถูกต้องไหมคะ เมื่อเรานำไปให้ความร้อนเนี่ย ของเหลวเนี่ยก็จะระเหยออกไปนะคะ ระเหยออกไปเนาะ ก็จะเหลือแต่สารที่มีสถานะที่เป็นของแข็งเนี่ยตกผลึกอยู่ที่ก้นภาชนะนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราลองไปดูนะคะ เมื่อเวลาผ่านไปสักพักหนึ่งหลังจากที่เราให้ความร้อนแล้ว สารในบีกเกอร์นี้จะเป็นอย่างไร เห็นไหมคะ เมื่อให้ความร้อนแล้วเนี่ย ก็จะเป็นไอระเหยออกไปด้านนอกนั่นเองนะคะ น้ำก็จะมีปริมาณที่ลดลง เดี๋ยวลองดูซิ ถ้าต่อไปนานกว่านี้จะเป็นอย่างไร เมื่อให้ความร้อนจนน้ำระเหยออกไปหมดแล้วนะคะ เราก็จะเห็นก้อนผลึกที่เป็นของแข็งตรงนี้นะคะ ตกอยู่ ถูกต้องนั่นค่ะ ถูกต้องนั่นก็เรียกว่าการระเหยแห้งนั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างการแยกสารด้วยการระเหยแห้งกันบ้างนะคะ การทำนาเกลือสมุทรก็คือเกลือที่เราเอามาใช้กันอยู่ในปัจจุบัน การทำเกลือสินเธาว์แบบดั้งเดิมเห็นไหมคะ เขาก็จะมีการให้ความร้อนเข้ามาเนาะ แล้วก็ทำให้ น้ำเนี่ยระเหยออกไปนะคะ ก็จะเหลือแต่ผลึกเกลือค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับการวิธีการต่างๆในการแยกสารเนาะ ทั้งสารเนื้อเดียว ทั้งสารเนื้อผสมนะคะ นักเรียนสามารถแยกสารเนื้อผสมชีวิตประจำวันได้หรือยัง พอเข้าใจได้ไหมคะ พอจะแยกกันได้แล้วถูกต้องไหมคะอ่ะเรามาดูวิธีการหลักๆที่ส่วนใหญ่เนี่ยเราเจอในชีวิตประจำวันเราบ้างเนาะ อ่าก็คือการหยิบออกก็การแยกกรวดออกจากเมล็ดข้าวสาร การแยกลูกปัดแต่ละสีออกจากกัน การแยกกระดุม หรือการแยกอะไรก็ตามแล้วแต่ที่มันเป็นของที่เราเนี่ยสามารถใช้มือหยิบจับได้ ใช้ช้อน ใช้ตะเกียบ ใช้อุปกรณ์ต่างๆเข้ามาช่วยในการแยกได้อย่างง่ายๆนะคะ หรือการกรองเราจะพบในมากในการทำขนมอ่ะ อย่างเช่นการกรองน้ำกะทิ การแยกน้ำสีผักต่างๆ การแยกน้ำใบเตย การคั้นน้ำผลไม้ พวกนี้ก็จะเป็นการกรองนะคะ ก็คือแยกของแข็งออกจากของเหลว หรือการรินออกก็จะเจอในทุกๆวันเลย อย่างเช่นการซาวข้าว การล้างผัก การล้างผลไม้ ที่เราใช้วิธีการรินน้ำออกเนาะ เป็นยังไงกันบ้างคะ นักเรียนพอเข้าใจกันแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวคุณครูจะมีกิจกรรมดีๆให้นักเรียนได้ทำ ได้ลองฝึกทบทวนความรู้กันดูนะคะ วันนี้คุณครูไปก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ